สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ มาพบกับครูพาในวิชาภาษาไทยกันต่อค่ะ หลังจากที่เราเรียนอักษรควบแท้ไปแล้วนะคะ ในคาบที่ผ่านมานะคะ อักษรควบแท้ที่มีพยัญชนะรอเรือรอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ เป็นพยัญชนะควบนะคะ เรามาดูในคาบนี้เราเรียนในเรื่องของอักษรควบไม่แท้กันต่อนะคะ ทีนี้เรามาดูเรามาดูคำสองคำนี้ค่ะคำสองคำนี้คำว่าทรายทรายสร้อยสร้อยเห็นไหมคะเราจะสังเกตเห็นคำว่าคำว่าทรายมีทอทหารกับรอเรือเห็นไหมคะเป็นพยัญชนะต้นนะคะทอทหารนะคะควบกับรอเรือเป็นอักษรควบพยัญชนะต้นสองตัวคำว่าทรายแล้วก็คำว่าสร้อยก็มีสอเสือนะคะสอเสือรอเรือนะคะคำว่าสร้อยอมาดูการเขียนการออกเสียงกันนะคะคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะทีนี้ดูคำว่าทรายนะคะมีทอรอควบเตเราอ่านออกเสียงทรายเห็นไหมคะเราอ่านออกเสียงทรายโซอายอทรายเพราะเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะพยัญชนะทอทหารกับรอเรือควบกันจึงออกเสียงทรายก็คือออกเสียงโซนั่นเองนะคะมาดูคำว่าสร้อยคำว่าสร้อยนะคะเราไม่ออกเสียงซอนะคะโสเสือสร้อยก็คือสร้อยเลยออกเสียงตัวหน้านะคะโสเสือเขาเรียกว่าคำควบกล้ำไม่แท้นะคะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะในหนังสือของนักเรียนจะอยู่ในหน้ายี่สิบสองนะคะอยู่ในหน้ายี่สิบสองนักเรียนดูคู่ไปด้วยก็ได้ค่ะเรามาเรามาอ่านตรงนี้ลองดูซิลักษณะของอักษรควบไม่แท้ก็คือจะออกเสียงแปรไปเป็นเสียงอื่นนะคะได้แก่ตัวโทนะคะที่ควบกับตัวโรประสมกับสระเสียงเดียวแล้วออกเสียงเป็นโซหมายความว่าตัวทอทหารกับโรเรือนะคะเมื่อเราเจออักษรควบกล้ำก็คืออักษรควบกล้ำทอทหารกับโรเรือควบกันเราก็ออกเสียงซออลองดูนะคะลองลองอ่านดูอ่านก่อนนะคะในหนังสือมีนะคะหน้ายี่สิบสอง สวดทรงทราบสามสาย สุดโทมหมายดกอินทรี มัดสี อินทรีมี เทิดดนตรี พุทธาเพลา สวดโสมซับแทรกวัด โทมนัสฉะเชิงเทรา ตัวทอรอเหล่านี้เรา ออกสำเนียงเป็นเสียงซอ เห็นไหมคะ เขาบอกว่าถ้ามีตัวทอรอเมื่อไหร่เราก็ออกเสียงซอก็คือซอโซ่ซอไซซอเห็นไหมคะออกเสียงซอเมื่อกี้ที่ให้ดูคำตัวอย่างคำมาแล้วนะคะทีนี้เรามาดูว่าตัวไหนออกเสียงโซมั่งเป็นคำควบกล้ำมั่งครูจะขีดไว้ให้ อ่าไหนอักษรควบกล้ำดูซิคำว่า สวด ทรง ทราบ สาม ทราย สุด โสมนะคะคำว่าอินทรีก็คือคำว่าซีนะคะซีทอรออีซีนะคะซี มัดซี อินซีมีก็คืออินซีคำว่าซีนะคะ เชิด ดนตรี คำว่าซีอีกแล้ว พุทธา พุทธานะคะพุทธาคำนี้พุทธา โทโรนะคะพุทธาเดี๋ยวครูจะอธิบายต่อ พุทธานะคะคำว่าพุทธาคำว่าซา สวง ใส ซับแทรก โทรมทรโอมโทรมโทรมคำนี้อ่านว่าโทรมานัตนะคะโทรม จะซึงเซาก็คือคำว่าเซา เห็นไหมคะเขาวงเล็บให้เราเลยว่าเขาเขาวงไว้เราเลยว่าตัวทอรอก็คือทอทหารรอเรือเหล่านี้ ออกสำเนียงเป็นเสียงโซ เสียงโซโซนะคะ ที่วงที่ขีดนี้แหละค่ะที่ครูอ่านมาเมื่อตะกี้เนี่ย มีตัวทอทหารกับรอเรือเราก็อ่านออกเสียงโซนะคะออกเสียงโซหมดเลยไม่ทอรอก็คือเราอ่านออกเสียงโซ นะคะแต่ นักเรียนเห็นไหมคะคำว่านิสา นิสาออกเสียงโซไหมคะไม่นะคะนิสาทอรออาซานิสาไม่ใช่นิสานะคะก็คือคำนี้เป็นคำควบเทไม่บางคำเราต้องรู้จักสังเกตนะคะบางคำบางคำรู้จักสังเกตสังเกตที่อะไรสังเกตที่การออกเสียงนะคะ สวดทรงทรงทรอทรงทรงทรงกับสราเห็นไหมคะทราย ทรายทราบ กับซานิซาเพียงผิดกันนะคะเพราะฉะนั้นบางบางตัวบางตัวเท่านั้นบางคำเท่านั้นที่มีคำควบกล้ำแท้ปะปนอยู่นะคะอันนี้เราต้องฝึกอ่านแล้วก็ต้องรู้จักสังเกตนะคะแต่ให้รู้ว่าถ้าคำควบกล้ำอักษรควบไม่แท้นะคะมีตัวทอทหารกับรอเรือ ควบกันแบบนี้ให้ออกเสียงซอนะคะออกเสียงได้ก็คือเสียงซอเท่านั้นนะคะ ต่อเลยค่ะ ลองดูนะคะเมื่อเรา เรียนในเรื่องของคำควบกล้ำไม่แท้นะคะมีทอรอควบกันอักษรควบและออกเสียงซอนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้มีหลายคำนะคะที่สามารถ อ่านอ่านแล้วก็อ่านคำได้ให้ถูกต้องนะคะมีหลายคำลองดูว่าที่ครูนำมาทดสอบเป็นสำนวนนี้นักเรียนจะ ได้ไหมลองมาดูกันค่ะ ครูให้นักเรียนเติมก่อนนะคะเติมไปเลยเติมไปก่อนนะคะเติมกับปากเนี่ยเติมในใจเนี่ยเติมกำลังน้องกำลังเรียนอยู่กับครูเนี่ยเติมลงไปเลยเติมก่อน ที่เป็นสำนวนนะคะสำนวนสุภาษิตหมวดภาษาไทยรู้สึกว่าออกหน้าเสาธงเยอะมากมายนะคะคำนี้น้องน่าจะเจอแล้วนะ ทีนี้วิธีคิดคิดอย่างไรภาษาไทยก็มีวิธีคิดในเมื่อเราเรียนในเรื่องของอักษรควบไม่แท้เพราะฉะนั้นที่น้องนำมาเติมตรงเนี้ยต้องเป็น <coughs> คำที่ ควบไม่แท้นะคะอักษรควบไม่แท้ ขนอะไรเข้าวัดหมายความว่า หาประโยชน์ให้ส่วนรวม <coughs> อะไรดีคะ ที่หาประโยชน์ให้ส่วนรวม บางคนตอบแล้วแหละในใจเนี้ยนะคะเดี๋ยวเอามาดูข้อสอง ดูซิตอบถูกกันไหม อะไรข้อสองเป็นสำนวนอะไรดี ติ้งตองติ้งตองจุดจุดจุดวิมานในอากาศ ต้องเอาคำควบกล้ำนะคะอักษร ควบไม่แท้เท่านั้นนะคะ อะไรในอากาศ หมายถึงใฝ่ฝันถึงความมั่นมั่งคงมั่นคงแล้วก็ คิดคาดหวัง จะเป็นอะไรอย่างเลิศลอย โอ้อย่างอย่างดีเลยอะอะไรคะ ได้อะไรแล้ว คิดออกยังคะ คิดออกยังคะ เฉลยดีกว่าถูกกันไหม ขนทรายเข้าวัดนะคะทำประโยชน์ให้ส่วนรวมมากเลยอ่านี่ไงคะ ทรอายอทรายนะคะคำว่าทรายออกเสียงโซทรายเห็นไหมคะขน ขนทรายเข้าวัดคำนี้ก็เป็นอักษรควบไม่แท้นะคะ สร้างนั่นเองค่ะสร้างวิมานในอากาศสรอางอโท สร้างเห็นไหมคะสร้างก็คือสอเสือ ก็คือปล่อยฝันถึงความมั่งคั่งเห็นไหมที่ครูบอกว่ามั่งมีคาดหวังว่าให้ได้เลือดร้อยให้ดีที่สุดเห็นไหมคะอ่ะต่อไปอีกหนึ่งข้อค่ะ อะไรคะเป็นอักษรควบไม่แท้ ออกเสียงซอ อะไรอยู่ในดิน สินในน้ำ เติมเลยค่ะ หมายถึงสิ่งที่มีอยู่หรือเกิดตามธรรมชาติ อันอาจนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ คืออะไรดี อะไรคะ ตอบได้ไหมคะ ตอบเลยค่ะ คำว่าทรัพย์ นะคะคำว่าทรัพย์ ทรัพย์ในดินสินในน้ำอุดมสมบูรณ์มากเลยธรรมชาติเนี้ยนะคะใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะเลยคำว่าทรัพย์นะคะทรอทรอทรออะทรอหมายอากาศเห็นไหมคะพอมีตัวสะกด ทรออะพอนี่โยการันทรอทรอเป็นอักษร ควบนะคะอักษรควบไม่แท้ออกเสียงโซทรัพย์โซนะคะทรัพย์ ทรัพย์ในดินสินในน้ำเห็นไหมคะ ไม่ยากนะคะการเรียนตัวทรอออกเสียงซอแล้วก็คำควบคำไม่แท้วันนี้นะคะ ได้เรียนรู้ได้ หลายๆเรื่องนะคะหลายๆอย่างเพราะว่าคำควบคำแท้ก็เรียนมาแล้วนะคะทั้งตัวควบกับตัวรอตัวลอตัววนะคะวันนี้คำควบกล้ำ อักษรไม่แท้นะคะ อักษรควบไม่แท้ก็คือมีทอรอออกเสียงซอด้วยนะคะ ไม่ยากนะคะทีนี้ มอบหมายงานนิดหนึ่งค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำควบกล้ำไม่แท้พร้อมแต่งประโยคห้าคำห้าประโยค ลงในสมุดภาษาไทยหามาเลยค่ะห้าคำเอง ตั้งคำแล้วก็แต่งประโยคเหมือนเดิมแต่ในคาบที่ผ่านมาเรา แต่งประโยคในเรื่องของคำควบกล้ำแท้นะคะในคาบนี้เราแต่งคำควบกล้ำไม่แท้แค่นั้นนะคะทุกคนทำกันได้อยู่แล้วนะคะน้องป สี่ สู้ๆนะคะทุกคน ขอขอบคุณสื่อการสอนจากบริษัทอักษร Education จำกัดมหาชนสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ